ไม่เคยถามคุณเลยว่า พากย์เสียงได้สนุกไหม
สนุกมากค่ะ แต่ต้องใช้จินตนาการ
ยังไงอะ
อืมอย่างเช่น อาจารย์มักจะบอกฉันว่า อาจารย์สืออี คุณต้องจินตนาการว่าคุณอยู่ท่ามกลางสายฝนที่ตกหนัก คุณกำลังอกหัก แต่ไม่มีน้ำตา ตอนนั้นฉันจนปัญญามาก นักแสดงยังคอยส่งบทกันได้ แต่ฉันมีแค่สคริปต์กับไมค์เท่านั้น ต้องคิดเอาว่าควรทำยังไง
เมื่อคุณอยู่กับผม รู้สึกไม่คุ้นเคยบ้างไหม
อืม ก็มีบ้างค่ะ กลัวว่าถ้าเกิดเรื่องอะไร เหมือนที่หน้าประตูตอนบ่าย ไม่รู้เลยว่าคืออะไร หรือจะช่วยยังไงดี
ถังเสี่ยวฝูเนี่ยสะใภ้ที่คุณเจอก่อนหน้านี้ หลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นก็อยู่โรงพยาบาล กระทั่งเมื่อคืน หมอแจ้งออกมาว่าอาการร้ายแรงมาก
แล้วตอนนี้ล่ะ เป็นยังไงบ้าง
สถานการณ์ไม่สู้ดีนัก เธออยู่ที่นี่เพราะว่างานมั่นเรา แต่ว่ากลับเกิดเรื่องถึงตอนนี้ยังไม่ปลอดภัยเลย วันนี้คนในครอบครัวก็มากันแล้วโวยวายจนเถียงไม่ได้ และตำรวจเองก็มา เพราะสกุลถังแจ้งความ ว่ามีคนทำร้ายเธอ ก็เลย คุณแม่ก็เลยใคร่ครวญ อยู่ทั้งวันว่า อยากยกเลิกงานมั่นของเรา ขอโทษนะสืออี เหมือนว่าผมเองจะเอาแต่ ขอโทษพูดขออภัยตลอดทำตัวเหมือนเป็นคนหลอกลวง
เกิดเรื่องแบบนี้ คงจัดงานมงคลไม่ได้แล้วล่ะ ทั้งพ่อแม่ฉันไม่ค่อยวุ่นวายหรอกค่ะ ที่สำคัญคือปู่กับย่ามาเพื่องานมั่นของพวกเราแล้ว อากับอาสะใภ้ด้วย ฉันกลัวเขาผิดหวัง พรุ่งนี้ฉันจะกลับบ้านและอธิบาย ต้องเป็นฉันต่างหากเล่าที่เสียใจที่ถูกยกเลิก คุณควรหาวิธีปลอบฉันก่อนนะ ไม่ใช่ขอโทษ
ปลอบใจเหรอ
อืม
งั้นสอนผมหน่อย
อาจารย์โจเซิงต้องให้สอนด้วยเหรอ
ผมคิดว่าควรนะ ไม่ว่าผมจะลองวิธีแบบไหน คุณก็อาจไม่ดีใจเต็มร้อย แต่ว่า ถ้าคุณสอนผม มันจะต้องดีที่สุด
เมื่อคืนนี้ฉัน นอนไม่หลับทั้งคืน คุณก็อยู่จนฟ้าสว่างเหรอ
ถ้าถ้าถ้าจะให้บอกความจริง แล้วคุณจะดีใจเหรอ
อืม
ผมไม่ได้นอนจนฟ้าสว่างเลย
<chuckles> อ๋อ <chuckles>